ไม่รับกูอีกกูว่าไอ้เหี้ย ฮัลโหลทำอะไรอยู่
ไม่ได้ทำอะไรนั่งอยู่
ดีแล้วอยู่ใครทำอะไร
กูบอกกูนั่งอยู่ฟังกู
<laughs> เออแล้วนั่งทำไมอ่ะ
ไอ้สัส เอาทำไมอะกูนั่งอยู่ทำไมล่ะ
นั่งมันก็ต้องมีอะไรทำด้วยดิมึงนั่งเฉยๆเหรอ
ก็นั่งดู YouTube นั่งเลื่อน Facebook ทำไมอะ
เอาทำไมงานไม่ทำอ่ะปกติทำงานตีหนึ่ง
กูตัดเสร็จแล้วไม่แค่ตัดแค่เปิดกล่อง
โอ้ยเหี้ยช่องล้านซับงานโคตรลวกไอ้เหี้ยตัดคลิปไม่ถึงชั่วโมง
<laughs> ไม่กูรอตีสี่ไงตีสี่มันแจกของไงกูค่อยทำตีสี่ไง
อ๋อ
กูนอนเช้าเลยด้วย
ดีแล้วเพื่อน
ดีใกล้เฮียอะไรมีอะไรมึงโทรมามีอะไรอะ
โทรไม่ได้เหรอฮะ
ก็ถามเฉยๆก็ถามเฉย
กูโทรมาคือกูต้องมีอะไรด้วยเหรอคือกูโทรหาเพื่อนอะ
โอเคกูขอโทษอะไรกันนี้
เออก็แบบถามข่าวทุกสุขไงว่าเป็นไรบ้างดีดูนู่นแน่นๆเออ
อ่า
โอ้ยเฮียน้อยจ่าวกดวางแม่งเลย
<laughs>
ไอ้เหี้ยโทรมาให้มีอะไรวะโอ้โห
ไม่กูนึกว่ามีอะไรไงถึงโทรมา
แต่กี่คนตรงไหน
แล้วอยากมีปะล่ะแล้วอยากมีปะล่ะ
เอาก็มาดิเนี่ยมาดิ
<laughs>
ซื้อขายไอดีเกมหรือบัตรเติมเกมและสุ่มของรางวัลมากมาย สะดวกรวดเร็วปลอดภัยต้องที่นี่เลยขั้นเทพ .in.th ลิงก์อยู่ใต้คลิปไหนๆก็เข้ารหัสไอ้เหี้ยนี่ได้แล้วก็
ทำคลิปเกรียนเลย
พี่ไม่อยากเกรียนเพชรมันอ่ะเพราะว่าพี่มีตังค์เติมคืน
เกรียนอย่างอื่นไหม แบบเอารหัสพี่ไอซ์ไปเกรียนเล่นอ่ะ
เกรียนอะไรอ่ะทำอะไรได้อ่ะ
ก็แบบเอาไปปั่นคนในแคนอย่างนั้นอย่างเงี้ย
อ๋อ โอ้ คนในแคนโอ้ไม่มาเลยนี่หัวแคนเชิญนะเนี่ยเฮ้ยฮัลโหล
อันนี้ผู้ชาย
ฮัลโหลครับ
มีไมค์หรือเปล่าครับเนี่ยฮัลโหล
ฮัลโหลครับผม
เออรู้ไหมพี่เป็นใครเนี่ย
รู้พี่เอ้ยพี่ตังนี่หว่า
เฮ้ย
ไม่รู้และไม่อยากรู้ครับ
เขวไปมึงออกไปไกลเลยมึงรู้เรื่องแล้วไป
รู้เฉย
โอ้จบแล้ว อ่ะพี่วินนี่หว่าพี่วินใช่ไหมพี่วินจะมาคัด
ให้คุยด้วย10
คัดเลยครับ
วิเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเสียตังค์นะมีบัตรคุยด้วยนะ
FC พี่วินนะครับ
FC พี่วิน FC วินแล้วบอกกูทำเหี้ยอะไรอ่ะ หยาบคายว่ะ
บ๊ายบายพี่ฝันดีครับ
ชื่ออะไรวะหนุ่ม
ครับผม
ชื่ออะไรชื่ออะไร
ชื่อโนเกียครับ
โนเกียอ๋ออายุอะไหรเราอะ
16ครับพี่
เข้าแคนไอได้ไงเนี่ย
ก็ไปเทสกับเพื่อน
เทกับเพื่อนเทกับเพื่อนแล้วได้เข้าเลยเหรอ
ใช่ครับ
ทำไมอะ
หล่อเท่เกินมั้งพี่
แล้วมี VP ป่ะแคนมันมี VP ป่ะ
ลองได้นะพี่โอ้ยหยอกหยอก อยู่มาครับ8 เดือนครับ
ไม่ได้ถามอยู่นานเท่าไหร่ถามว่ามี VIP ไหม
อ๋อ มีพี่มี
มีเท่าไหร่วะ
อยู่นะ
VIP มันอะ
เห็นมี ไม่แน่ใจเหมือนกันนะพี่แต่รู้ว่ามีเด็กคนหนึ่งเป็น VIP
อ๋อ
สองสอง
มีสองคนมีสองคนเนี่ยแล้วบอกอยู่มานานเห็นป่ะข้อมูลไม่แน่น
โอ้จบเลย
นี่พี่มาหลอกถามเลยเนี่ยแสดงเองอยู่ไม่แน่น
โอเคครับ
VIP 5,000จำไว้แค่เนี้ย
ฮะ
ใครถามก็ฝากบอกด้วย
ได้พี่
ถ้าพี่เตะออกแคนหมดนี่หัวร้อนปะ
ไม่รู้
เวอร์ดิพี่
เหวอเหรอเหวอทำไมอะ
งงดีอยู่ๆก็โดนออกแคน
โอ้สถิติแต่ละคนก็ไม่เท่าไหร่ก็เกือบหมื่นบ้างไม่หมื่นบ้างพี่ขอเตะได้ปะเตะออกแล้วเองก็บอกพี่ตังเตะแค่ไอ้ก็เล้ากลับอยู่แล้ว
เบรกค่ะ
เตะเองไง
ไม่ได้ไม่ได้
<laughs>
ไม่ได้เลย
ถ้าพี่แกล้งเตะเด็กคนในแคนออกหมดนี่คิดว่าไอหัวร้อนปะ
คนที่หัวร้อนน่าจะเป็นคนในกลุ่มอะพี่แชทกลุ่มเด้งมาเต็มเลย
แล้วพี่ก็จะโดนโถมใช่ไหม
<laughs> ไม่รู้
ใช่ใช่หนักเลยหนัก
ผมไม่รู้
อะพี่จะโดนโถมปะถ้างั้นอะ
เลย ใช่หนักเลยหนักเลย
น่าจะไม่เหลือ
ไม่เหลือใช่ไหมเออพี่กำลังอยากดังพอดีเลยว่ะเดี๋ยวพี่จะหาวิธีดังทางลัดละโอเคขอบใจมากขอบใจมากพี่ได้ข้อมูลแล้ว
เก เก เกม
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
ก็พี่อยากดังอ่ะ
ผิดวิธี
ไม่ได้ไม่ได้
เองก็ดูดิช่องพี่มันไม่ดังเองก็เห็นอยู่ใช่ไหม
เฮ้ยผมติดตามอยู่
เอาเองติดตามเองดูหรือเปล่าเองติดตามเองดูหรือเปล่าเองไม่ดูดิ
ดูบางคลิปเนี่ย
หมด ความหวังนั่งน้ำตาริน
เนี่ยเห็นปะเองดูบางคลิปอะและเองดูพี่ไอทุกคลิปปะ
เพราะว่าทำงาน โอ้ทุกคลิปครับ
แล้วทำไมดูกูไม่ทุกคลิปอะ
<laughs>
โอ้เฮียน้อยใจว่ะเตะคนแรกเลย
โอ้ โอเค เกน
โอเคพี่ได้วิธีดังทางลัดแล้วน้องขอบใจมากสัก2 วันข้างหน้าแล้วกันนะหรือเตะคืนนี้เลยดีปะวะ
อ๋อ
โอ้โห
คืนนี้
ไม่ดีไม่ดี
คืนนี้คนมันไม่ออนเยอะด้วยเนี่ยเตะคืนนี้ตื่นเช้ามาโหเหวอเหวอใหญ่เลยอะ
ไม่ดีไม่ดี
เวอร์ดิ
เออเอาวะเอาวะโอเคโนเกียเองให้ความร่วมมือพี่มากเลยขอบใจมาก
ไม่ดี
โอเคเดี๋ยวผมโดนด่า
เองไม่โดนด่าหรอกมันจะด่าเองทำไมด่าพี่นี่แหละ
เหี้ย
เออพี่เป็นคนเตะไงกลุ่มนี้กลุ่มแชทใช่ไหมกูดังแน่ <laughs> ในกลุ่มมีกี่คนอะ
มีประมาณ50กว่าคนพี่50 คน
50 คนแชร์50 คนเดี๋ยวเองเป็นคนเผยแพร่คลิปเลยนะโอเคป่ะเองแบบว่าพอพี่เตะปุ๊บพี่ลงคลิปปั๊บอะไรเงี้ยเองเผยแพร่คลิปนี้ลงในกลุ่มเลยนะคนแรกเลยกูเจอสาเหตุและไอตัวเฮี้ยนี่เองพูดอย่างนี้เลย
เฮ้ย
ประจานให้หนัก
เออประจานเลยโอเคอะเอางั้นเลยอะเอาแบบให้แบบดราม่าใหญ่ๆ
อืม
เออพี่จะได้ดังไงเอง support พี่หน่อยดิ เออ
มี
ได้ปะล่ะได้ปะล่ะขอแค่นี้เองสองคนนะให้ความร่วมมือนะเดี๋ยวแชร์ด้วยนะแบบตอนแรกมึงก็แกล้งเหวอไงแกล้งเหวอก่อนแบบเฮ้ยโดนเตะอ๋อผมรู้แล้วเนี่ยมึงก็ส่งไปเห็นปะ
อ๋อ
เออ
จานข้าวไปเก็บครับ
โอเค โอเค
โอเคไหมโอเคไหมโอเคนะเอาโอเคปะเนี่ยเฮ้ยตอบดิ
คิดหนักพี่โอ
คิดอะไรเยอะแยะเรา
พี่เตะหมดใช่ปะ
เออพี่เตะ
แล้วทีนี้ถ้าผมแชร์ปุ๊บ แล้วสมมุติถ้าคนในแคนไม่กลับมาเป็นเหมือนเดิมอ่ะพี่
คือยังไงวะ
มันกลับมาไม่ครบอะไรเงี้ย
กลับมา มันต้องกลับมาครบสิก็เพราะว่าพวกเองมีกลุ่มแชทมันก็ต้องกลับมาครบสิเออใช่ไหม
เออเออใช่ พี่อย่าเตะที่ปรึกษากับรองแคนนะ
เตะหมดเหลือแค่ไอ้คนเดียว คือพี่จะเอาให้ไอ้หัวร้อนไงให้มันแบบให้มันหัวร้อนให้มันเหนื่อยอ่ะเออให้มันเหนื่อยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยพี่
ตายตายพี่ไอ้ตายแน่
เออเอาให้มันตายเอาให้มันตายโอเคนะงั้นขอแชร์เลยแชร์เลยนะเอากลุ่มเลยนะคือแบบไม่ต้องเกรงใจไม่ต้องเกรงใจด่าพี่เต็มที่เลยไอ้เฮียนี่นี่เองที่เป็นคนโพสต์ไอ้ที่เป็นคนทำอย่างนี้เลยก่อนที่ไอจะรู้ตัวเออเอาให้กลุ่มมอดเลยโอเคไหม
พี่อย่าพูดเองเออเอง โอเคครับโอเคโอเค
โอเคนะให้ความร่วมมือนะโอเคสุดยอด
ได้พี่ ดีด้วยนะ
ดูไว้นะไอ้ลูกแคนมึงเป็นอย่างนี้ไอ้สัตว์
ทำคลิปใช่ไหมเนี่ย ทำคลิปไว้ใช่ไหมแต่
อ๋อไม่ได้มาทำคลิปครับแล้ว
ไม่เลยครับ
เป็นผู้ชายแล้วทำไมใส่แต่งตัวผู้หญิงเนี่ยกระเทยเหรอเป็นกระเทยแอบ
ผมเพิ่งแต่งผู้หญิงมา
แล้วพี่ล่ะ
แซบเหรอ
ผมเพิ่งแต่งผู้หญิงมาตอนเนี้ย
แล้วพี่ล่ะ
แล้วพี่ไอ้เหี้ยไอ้มันแต่งตัวอย่างนี้ไอ้มันเป็นตุ๊ด
เฮ้ยพี่
ฮัลโหลครับ
นี่นี่นี่
คาบุกิ
คนในแคนคนในแคน
คาบุกิครับสวัสดีครับ
อืมดีครับ
นี่ครับอายุเท่าไหร่เราอะ
ไอสตีครับอ่ะพี่ตังสวัสดีครับ
อ้าวรู้แล้ว
ใคร
พี่ไอ
ไม่ใช่นี่ไอนี่ไอเองไอเองไอเอง
อะไร อะไรไม่ต้อง พี่กลับไป stream PB เลยพี่ครับพี่ไปไม่ลุง
มึงก็ไม่ลุ่งเดี๋ยวกูจะเตะออกแคนเดี๋ยวนี้แหละ เอาเลยปะล่ะเอาเลยปะล่ะ
ขอโทษครับพี่ตัง ครับพี่ตังขอโทษครับ
ดีมากเข้าแคนมาได้ไงอ่ะ
เทครับ
เท่ครับ มึงพูดใหม่
เทครับเท
มึงพูดใหม่ดิอ๋อ test มึงพูดไม่ดีมึงเตรียมตัวเลยนะมึงดูดิ ID ใครมึงดูด้วย
ขอโทษครับ
มึงดูไว้มึงดูไว้ใคร test ให้อ่ะ
พี่ลีครับ
ลีนี่ใครวะผู้ชายเหรอ
ครับครับครับ
อยากหนึ่งหนึ่งอ่ะเขา test กี่หัวผ่าน
ห้าครับ
5 หัวโอ้แคนเข้าง่ายเกิน แคนพี่นี่ test 7 หัวนะครับต้อง70เท่านั้นคือสมมุติถ้าพี่ยิงได้1หัวปุ๊บหรือ1ตัวปุ๊บเท่ากับมึงไม่ผ่านเลยคือมึงต้องยิงกูให้ได้7หัว70เลยอะแต่กูถ้ายิงมึง1ตัวหรือหัว1ตัวเนี่ยคือมึงจบเลยไม่ได้เข้านี่ไม่เชื่อดูแคนพี่ทุกวันนี้เป็นไง
เจ็ดหก หกอย่างนี้ไม่ได้
ไม่มีใครเข้าคน
ไม่มีคนเลย ไม่มีคนเลย เพราะมันไม่ได้เข้า อย่างน้อยก็มีคนตลกมุกกูไอ้อะ มีหญิงปะวะแคนมึงอะ
มี
ไม่เอาน้องเบสอะโอ้น้องเบสแบบปั่นไม่ได้เลยอะ
พี่เทนพี่สายได้ออนปะ
เออเอาไปแล้ว
เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่อย่าเพิ่งปล่อยไอ้นะจุๆนะโอเคไหมเนี่ย
ครับครับครับ
พวกกูบอกให้ลูกแคนที่ไอ้นี่ตัวแสบเลยพอกูจะได้คลิปอะลูกแคนบอกห่วงเหลือเกินห่วงหัวหน้าห่วงหัวหน้าเหลือเกินกูไม่ได้คลิปเลยเนี่ยจะแกล้งมันเนี่ย
รักรักใคร บอกว่าพี่ตาเข้าไอดีใช่ไหมพี่
ไม่ต้องบอกก็พูดอยู่ไม่ต้องบอกเฮ้ย
อ๋อ
ไม่ต้องบอกอ๋อไอ้เฮียแม่งพิมพ์อยู่ในกลุ่มแล้วแน่เลยอ๋อเนี่ย
แป๊บเดี๋ยวผมบอกพี่ไอก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าบอกอย่าบอก
หยอกหยอกหยอกไม่บอกหรอกไม่บอก
นี่ถ้ามึงบอกกูก็ไม่ได้คลิปดีเนี่ยเห็นปะ
เอาผมไม่บอกผม
เดี๋ยวกูมาบอกพวกมึงไว้ก่อนเดี๋ยวอีกสัก 2-3 วันอ่ะเดี๋ยวกูเตะโอเคปะไอดีของมันตอนนี้คือกะหรี่แล้วไม่ต้องกลัวรู้ทั่วยูทูบเบอร์หมดแล้วโอเคน้องพี่ถือว่ามาแจ้งข่าวแค่นี้กันเจอกันบ๊ายบายเจอกันน้องโอเคน้อง
โอเคครับ สวัสดีครับพี่ตัง
ตอนนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับ